โอเค
อยากได้จังหวะอื่นเหมือนกันนะ
จังหวะอื่นผมว่า
เพราะว่าช่วงนี้แรปกำลังมา
นะฮะ beatbox อะไรอย่างงี้ ได้
ตุบตับตุบ
พี่ป๋อลองทำต่อ
เล่นเอง เล่นเองก็ไปเอง เล่นเองก็ไปเอง เปรี้ยวเชียวเมื่อกี้
เดินเดิน ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะครับ เมื่อกี้ยาวไปเดี๋ยวพี่ขอคิดก่อนแล้วกัน
อ่าโอเคโอเค
อ่ะโอเคกูกูลืมของกูแล้ว
โอเค เลยกูก็ลืมแล้วไงกูเลยลืมเลยกูลืมด้วยเลยตอนนี้
เดี๋ยวนะ
ดูดูแลยันเงาปรึกษายันเช้า
ปรึกษาจนเช้ายังได้
อ่ะ
ปรึกษาจนเช้ายันก็ได้จน
อ่ะของกูด้วยอ่ะ
ของมึงก็พร้อมตอบคำถาม
นะอ่ะ ปรึกษา
พร้อมตอบคำถาม
ตามส่งทุกที่
ปรึกษา
พร้อมตอบคำถามทุกที่
ปรึกษาปรึกษาอะไรนะดูแลยันเงาเลยนะ
ผมโอ้โหยังจำของตัวเองไม่ได้เลย
ดูแลยันเงาปรึกษาเราจนเช้ายังได้
ปรึกษาเราจนเช้ายังได้โอเค
อ่า
เอาทีละสองก่อน
พร้อมปรึกษาทุกที่
ดูแลยันเงาปรึกษาจนเช้า
พร้อมตอบคำถามตามส่งทุกที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดให้เขาท่องอะไรนี้ มันรวมกันไปหมดแล้วเนี่ย
พร้อมตอบคำถามตามส่งทุกที่
พร้อม พร้อมตอบคำถามตามส่งทุกที่อืม
สั้นมากเลยนะ
พร้อมตอบ
จำกันยัง
ก็ไม่รู้ตีกันไปตีกันมาแล้วแค่งง
พร้อม พร้อมตอบคำถามดูแลยันเงา
อืม
ไม่ใช่
เดี๋ยวลืม
พร้อม พร้อมตอบคำถามตาม
ส่งทุกที่
ตามส่งทุกที่โอเค
อ่าจำง่ายด้วย
ง่าย หมายถึงลูกค้า
ของแท้ตรงปกไม่ตัวอะไรนะ
หมายถึงคนที่ฟังจำง่ายหรือว่าเราจำง่าย
ของแท้อะไรนะ
ของแท้ตรงปกไม่จกตา
บอก เอออืม
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
อืม
เอาอีกสักสามอันที่กำลังมัน
เมื่อกี้ยังจำไม่ค่อยได้เลย
อ๋อที่เหลือเรื่อง
อ่ะอีกสักสักคนละอันนะ
อะไรนะ
อืมลูกค้ากำลังชอบ กำลังชอบให้ทำไปเว้ยเขาเขาเริ่มทำไปเว้ยเขาชอบแล้วเราทำไปเว้ย
ทำไปเว้ยได้แต่ยังไง
เขายิ้มแล้วเขายิ้มแล้ว
เขายิ้มแล้ว
รอแป๊บครับรอแป๊บครับ แต่แต่แต่บางคนนักแสดงมาเขาก็หลุดกันยับเลยนะพี่
ไม่รู้ อ๋อจริงเหรอ
ใช่บางคนเขาเส้นตื้นไง
ใช่
บางคนเขาบอกว่าแบบว่า คำพูดมันไม่ค่อย make sense อะไรบางอย่าง
อืม
แล้วมันก็หลุดขำเอง เขาแสดงหนังก็จะอีกอีกแบบหนึ่ง
ไม่หรอกอาจจะเป็นเพราะว่าพี่ไปฉีดโบท็อกซ์มาด้วย
อันเนี้ยอันเนี้ยฮาอันนี้กูฮาเอง อันนี้
เพราะว่า
ขนาดพี่ป๋อพูดเขายังแบบคีปหน้ากูกูไม่ไหวถ้าอย่างเงี้ย
อืม อืมคือมันตึงไปหมดไงหน้ามันนิ่งจริงๆยิ้มแล้วนะยิ้มแล้ว
อ่า ยิ้มแล้ว
ได้แค่นี้สุดแล้ว เอาอีกอันได้ไหม
เอาอีกอันได้เป็นอันแบบ จบเลย finale เลยอันนี้
เรื่องหลังคาอย่าสู้ลิง เดี๋ยวไซลิงแตก
โอ้โห อันนี้ลูกค้าให้ให้ผ่านด้วยใช่ไหมอันนี้
ก็เขาเขียนมา
ไม่คือคือเรื่องของเรื่องอะแบบ รู้ว่ากูคิดสโลแกนเยอะมากเลยแต่นี่คือผ่าน
ก็คิดไปก่อนคิดก็ ทำไปก่อนเอา
แต่ แต่ แต่แต่นี่คือผ่านเรื่องเมทัลจีนอย่าซูลิงเดี๋ยวสลิงแตก อันนี้ผมมีมีไฟเหมือนกันจริงๆผมมีไฟ
อืม ช่วยด้วยนะ
อ่าโอเค
สนุกกันใหญ่ละ โอ้โห
ไม่ใช่ผมผมเรื่องนี้ผมจะโค้งมันตรงนี้
อ๋อ ใจใจหายแวบ เพิ่งไปปลูกผมมาด้วย
ผมเป็นอย่างนี้ผมวงวงของผมกว้าง
แม่ กูแหว่งไปหมดกูไม่ต้องเล่นละครกันละ อ่ะลองสักนิดหนึ่ง
อ่ะ
เอานิดเดียวพอไฟมาอย่างนี้ปนมามัน
งั้นหลับ หลับตาหลับตา
โอ้โหหลับตาด้วยเหรอเฮ้ย
อะไรอ่ะ เข้าใจความรู้สึกผมอะ ผมไม่ไม่ต้องดีกว่าไม่ต้อง
ไม่ลุ้นว่ะลุ้นลุ้นลุ้นอ่ะลุ้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะ
ใช่ตอนหลับตาเมื่อกี้
เออ
จุดจุดยังมาชุแล้วมันจะรู้เองเลยบุ๊บมันจะได้ยินเสียงบุ๊บ
ไฟมันมาจริงๆเออว่ามัน
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับไปเล่นจริงแล้วนะเนี่ยดูดูชอบแล้วอะ
ไม่อัน อันนี้เก็บด้วยนะเดี๋ยวขอเอากลับบ้าน
เอาลองเอาพี่เอาลองเล่นกับลูก
โอ้เมื่อกี้เพิ่งเล่าเรื่องลูกไป
โอ้โห ไอ้ไอ้นี่มันโหดกว่ามันจิตใจมันทำด้วยอะไรวะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เพิ่งเล่าเรื่องลูกแบบไม่อยากเล่นยิงคนเนี่ยอันนี้ลูกเอาไป
เออ เออ พอนี่ศัตรูเผลอปุ๊บเราจะปั๊บตรงนี้
อันนี้หักหักตัวเอง
นี่หักปีก หักหัก
ทำไมทำไมพี่ อันนี้ทำให้ให้ศัตรูเจ็บเลยตัวเองเจ็บ
เจ็บเราเราเจ็บเอง
เอามาห้าสี่สามสอง
อ่ะ ให้ลอยทีลอยที
โดนเลยก็เอาโดนเลย
ไปดิอ่ะโดนเถอะ
นาคาพ่นไฟ
มันไฟ แรงอีกนิดมันยังไม่ได้อ่ะลองดู
อ่ะ อ่ะแล้วอ่ะเอาใหม่นาคาพ่นไฟ
เอาเลย
เอาครับเอาใหม่ใหม่ที่นึง
นาคาพ่นไฟ
ครับพ่นไฟ เอาเลย
แล้วแล้วหน้าพี่ป๋อ เห็นเห็นไหมเห็นอยู่เห็นนะเออได้ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเรื่องเพลงอ่ะมาต่อต่อ
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวปุ๊บนี่อ่ะมันต้องดูเท่ๆโยนใหม่โยนใหม่
อ๋อใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวมา
อืม
เสียงคอมแฟก อันนี้เสียงคอมแฟก
เออแล้วพี่คว้าอย่างนั้นมันที
อ่าอ่ามันต้องมันต้องรับเท่ๆไม่ใช่แบบอย่างนี้ไม่ได้
อ่า อืม ใช่ไม่ได้เวลานั้นมันต้องรับเท่ๆดู
อ่า อ่ะ
test test test
สวัสดีครับพี่ป๋อสวัสดีคร
สวัสดีครับป๋อ
สวัสดีครับสวัสดี
ับโอ้โห
อืม
ครับ
นี่ดารายุ่นใหญ่
พระเอกขวัญ ยุ่นใหญ่
ยุ่นรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่
<laughs> ยุ่นใหญ่
ไปถุยลิ้นทิ้งก่อนดารายุ่นใหญ่เออ
บอกเช้างานเช้า
เออ
อืม
งานเช้างาน
งานเช้า
พระเอกขวัญใจคุณแม่
เช้า นะ
เออ
ไม่ละคือเรื่องของเรื่อง
เออ
กูกูตีหัวพี่ป๋อด้วยอะ
มึงตีหลายทีเลยไม่ใช่ธรรมดา
การแสดงการแสดงพี่การแสดง
การแสดงการแสดงครับเราเออ
เขาเขาอุตส่าห์อุตส่าห์ยื่นมาให้แล้ว
ไม่แต่กู
เออ
อืม
กูตีหัวไม่ใช่แต่พี่ป๋อเผากู นี่พี่ป๋อดูดูขนดิ
<laughs> เออ
หายเลยนะ
ไม่ต้องไปบ้องไปแว็กแล้วอ่ะดี
เออถึงจริงวิธีแว็กมันอย่างนี้ก็ได้เนอะ
อ่า
เฮ้ยเราเราเผา
แต่จริงๆแล้วคือมันเป็นการแสดงนะ
การแสดงเดี๋ยว
เออผมบอกว่า
ไฟ
ขน
เดี๋ยวใครจะมาโดนดราม่งดรา
อืม
ไม่
ม่านะ
ใช่
ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นเลยอายุต่ำกว่าหนึ่งขวบห้ามเล่น
เออ โอ้โห ทำไมเผื่อเยอะจังวะ
อ่าวันนี้พี่ป๋อรู้สึกไงบ้างครับพี่
เออ เช้าจังเลย
เหมือนกันเลย
ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เช้าจังเลยตอนนี้ในหัวไม่ได้คิดอะไรคิดแต่ว่าเช้าจัง
นะ
เหมือนที่พี่บอกน้องตากล้องนี่นั่งอยู่เงี้ย
เออเออ แล้ว
แต่แต่พี่ป๋อเคยดูรายการเราแล้วอืม
ดูแล้วผมชอบผมชอบผม
ชอบ
อืม
ชอบหลายๆหลายๆ อี พี เลยแล้วผมก็ต้องบอกว่าคือแอบแอบเกรงอยู่เหมือนกันว่าแบบ
อืม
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 เฮ้ยมันคือแต่เราไม่รู้ไงว่าคุณมีเทคนิคการถ่ายทำกันยังไงไงแต่
อ่า
อืม
อันนี้ต้องบอกเซอร์ไพรส์นะ
อืม
ทำไมพี่
ผม ผมนึกว่ามันมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะ
มันจะดีกว่านี้
ใช่ อันนี้ไก่กาอาราเล่ป้องแป้งมาก
อีกแบบหนึ่งคือ
ต้องบอกเลยเฮ้ย
พี่พี่พี่คิดในใน
แต่
พูดเล่นพูดเล่น
ในในในหัวพี่เป็นยังไง
แต่งานแต่งมา แต่งานมันออกมาโอเคงานมันเออ
งานออกมาโอเคในหัวที่คิดก็คือว่ามันมันเราเราไม่รู้ว่าเวลาเขาถ่ายเขาจะถ่ายแบบเอ๊ะหน้าไม่ยิ้มยังไงวะ
อ่า
feel แล้ว feel มันจะสนุกยังไง
อืม
อืม
เออแต่พอคุณค่อยๆมา
อืม ค่อยๆอืมอืมอืม
มาถอดมาถอดให้รู้ว่าเอาคุณมีเทคนิคการถ่ายแบบเนี้ย
อืม
อืมอืม
คืออย่างนี้อย่างนั้นอันนี้ต้องเป็นความลับนะ
ความลับความลับ
เออเป็นเทคนิคอย่างเงี้ย
อืม
ถือว่าเฮ้ยเจ๋งเจ๋งมากเลยแล้วผมสนุกมาก
อ่า แล้วก็ไม่เคยสัมภาษณ์อย่างนี้ที่ไหนด้วยใช่ไหมพี่
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยเอาไฟ
พี่
ไม่เคยเอาไฟเผาใครเอาพูดตรงนะ ผม คือผมก็ใจคิดว่าเจ๊กูจะติดคุกไหมวะคือนึกออกว่าว่าเกิดเกิดเกิดมันลามขึ้นหน้าเขาเขาเสียโฉมมันฟ้องผมอีกทำไงอะ
อืม
การแสดงการแสดงพี่
แล้วแล้ว
ตอนแรกก็การแสดงแต่ถ้ามันลามขึ้นหน้ามันเริ่มไม่แสดงแล้วดิ
เฮ้ยแต่พี่ป๋อคือจะยื่นขามาให้เผาจริงๆเลย
เออแล้วไม่เผาอ่ะ
ได้ได้
ไม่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 
แต่ผมทำได้ผมทำได้
ทำได้
พอพออะดรีนาลีนหลังเริ่มมาแล้วเออเริ่มมา
อ่า เริ่มสนุก
แค่แค่แค่ตีหัวก็ก็พอแรงแล้วนะอาจจะมาให้เผาอีกมันแค่นี้ก็พอละ
พี่บอกดูดูเทปไหนเทปแรกอะที่ที่ได้ดู
ดูหลายเทปต้องบอกเลยว่าแต่ว่าไม่ได้ดูใจจดใจจ่อแบบว่าคือบางทีมันผ่าน
อืม คลิป
คลิป
มาฟีด
สั้น
สั้น
คลิปสั้นมันฟัดขึ้นมาแต่ที่ชอบที่สุดคือออส
อ่า อ๋อปากด
อ๋อีเอออันนั้น
เออออสนี่คือแบบ
ขวัญใจเลย
อ่ะแล้วเมื่อกี้ในในคำถามมีคำถามไหนที่พี่ป๋อชอบมากที่สุดบ้างที่นั่งคุยกันเมื่อกี้กัน
ไม่ค่อยชอบนะไม่ค่อยชอบ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ชอบคำถามนะไม่ชอบมึงอ่ะ <laughs> เออ
<laughs> ก็ดีผมชอบผมชอบไอ้ตรงมันไอ้มุกแบบอย่างที่เมทัลชีตอะไรอย่างเงี้ย
เออชอบชอบ
อืม
ไม่ไม่ต้องห่างอะไรเงี้
แหมชอบ
อืม
ยผมชอบ
ชอบคำถามลูกค้า <laughs> ชอบชอบโอ้อยู่เป็นอยู่เป็น
อยู่อยู่เป็นนะ มันต้องอยู่
กำลัง
อยู่เป็น
ส่งมากูก็ต้องชอบบูสโคปอยู่แล้วเออ
เออไม่ใช่ผมชอบมุกนี้จริงๆเพราะว่าผมอะตอนผมอ่านสคริปต์ผมบอกเฮ้ยโหคนคิดสคริปต์เก่งว่ะมันคิดได้ไงว่าไม่ต้องชิดไม่ต้องห่างมันต้องเป็นคนไม่ธรรมดาแน่เลยมันต้อง
เออ อันนี้อันนี้ออกเป็นเหน็บเหน็บแนม <laughs> ไม่ได้ชอบ
เออมันต้องบ้าๆบอๆนึกออกว่ามันมันคิดแบบนี้ได้อะไม่ต้องชิดไม่ต้อง
อ่า
อืม
ห่าง
ถือว่า
อืม
เดี๋ยวแม่ได้ดูเทปนี้อุ้ยแม่แม่แม่พวกเราอ่ะจะเป็นแฟนละครอยู่
เออ
อ่า
แล้วพี่ป๋อ
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่คนที่เป็นแฟนละครนี่ก็สี่สิบ up ละสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
อ่า ห้าสิบอ่ะ เจนนั้นแล้ว
ขนาดนั้นเลยพี่
กวาดกวาดทรงนั้นหมดทรงทรงรุ่นใหญ่
<laughs> โซนโซนนั้นเป็นของเรา
เออ ถ้ายี่สิบเดินไปเด็กไม่กรี๊ดไม่ต้องตกใจ
ไม่ไม่
อืม
ไม่ต้องเสียใจ
อืม
แต่ถ้าไปปุ๊บแบบ
สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบ
โอ้โหบางทีนะห้าสิบ
อ้าย
หกสิบกรี๊ดโอ้
อ้า
น้ำหมากไหล
น้ำบาก
นั่นแหละรู้น้ำหมากเลอะหน้าอะไรขึ้นมานะดึงแขนแรงๆนะ ชอบจริงๆชอบมานานแล้วเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะอย่างนี้
ไม่ยกไม่ยก
ไม่เอาอ่าดีดี
เขาจะอย่างนี้ก็คือ อันนั้นเป็นความสุขของเขาอ่า
เราเห็นพี่ป๋อมาตั้งแต่เด็กๆแหละเอาจริงๆแล้วดูละครแกมาใช่ไหม
อืม
โอ้ตายแล้วพูดอย่างนี้ไม่น่าคุยด้วยพูดอย่างนี้ไม่น่าคุยด้วยเลย
<laughs> เอา เอาทำไมอ่ะ
ตาย เล่นมุกแก่กับเด็กซะแล้ว
โอเควันนี้ขอบคุณ
อันนี้ขอบคุณพี่ป๋อมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่ป๋อครับแล้วฝาก
ครับผมขอบคุณครับ
ฝากดู BUFF TALK แล้วก็ฝาก
นี่เลยฮะนี่ฮะ
ศูนย์ไม่ได้ชิดบูสโคป
ศูนย์เมทัลชีตบลูสโคปครับต้องบอกเลยว่าใครจะหาหลังคาใครจะหาเมทัลชีตของแท้ต้องมาที่นี่เลยนะครับมีศูนย์บริการทั่วประเทศเลยทีเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
มีศูนย์บริการ
<laughs> อันนี้คนดูไม่ต้องตกใจหันไปถามลูกค้า
เอาใหม่ได้ไหมอ่าฝากด้วยครับศูนย์เมทัลชีตบลูสโคปครับต้องบอกเลยว่าที่นี่นะฮะสุดยอดจริงๆใครอยากจะหาเมทัลชีตนะฮะบลูสโคปของแท้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมาที่นี่เลยทีเดียวนะฮะมีเจ้าหน้าที่คอยให้การบริการเป็นอย่างดีและมีหลายสีหลายรุ่นให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลย
เอ๊ขอบขอบคุณมากครับพี่ป๋อ
อืม ขอบคุณมากครับครับ
เป็นไง
แล้วก็ขอบคุณลูกค้า
สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับสุดยอด
ด้วยครับเอ
สุดยอด
สุดยอดพรีเซนเตอร์
ได้ โอเค